สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ The Ped นะครับกับรายการเล่นอย่างเป็ด วันนี้ครับผมก็จะมาสอนการเล่นฮายาเตะป่าสไตล์เดอะเป็ดนะครับก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเอาไปที่เรื่องของไอเทมแล้วก็ rune ก่อน rune นะครับผมใช้เป็น Rampage Spirit Dragon Claw นะครับเป็น rune ความเสียหาย cri นะครับแล้วก็พลังแฝงผมเอานกกระจิบมานะประมาณนี้นะครับส่วนไอเทมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันนะครับ ช่วงต้นนะครับผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่รู้กันนะครับว่า Hayate เป็นตัวที่ฟาร์มช้ามากนะครับผมก็เลยเอาตีมี่นะครับมาแบบช่วยในการ boost ตังค์นะครับเขาฟาร์มไปเรื่อยๆครับทำอะไรไม่ได้ช่วงต้นครับก็ต้องฟาร์มไปอย่างเดียวนะฮะคือ Hayate ป่าเนี่ยเล่าก่อนเลยว่าถามว่าเล่นได้ไหมจริงๆมันไม่ควรที่จะไปป่านะเพราะมันฟาร์มช้ามากมันลำบากเพื่อนร่วมทีมนะครับแต่ว่าใน rank ที่ไม่สูงมากเราอยากจะเล่นกับเพื่อนขำๆอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะเล่นได้นะเพราะว่าเวลา Hayate เกิดอ่ะมันโหดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโหดยังไงนะครับตอนนี้ผมขึ้นเป็นดาบฟาร์มแล้วก็รองเท้านะครับที่ผมขึ้นรองเท้ามาก่อนเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะวิ่งไป gank ให้ทันเพื่อนนะครับช็อตนี้ก็เห็นไหมฮะช่วงต้นนะ damage เราน้อยมากทำอะไรไม่ได้แบบไม่ได้จริงๆครับกว่ามันจะเกิดได้เนี่ยก็น่าจะสัก8นาทีครับซึ่งตอนนี้เพิ่ง2นาทีเพียงเท่านั้นนะครับ creep กลางเข้าก็พยายามแท็ก creep กลางหาตังไปครับหาตังให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับมีการ fight มังกรตรงนี้นะฮะ กำลังว่าจะไปลาดครับแต่ลาดไม่ทันครับก็ผมก็มากลับมา ฟาร์ม blue ต่อนะครับ ฟาร์มอย่างเดียวครับช่วงต้นครับทำอะไรไม่ได้จริงๆครับเพราะ damage น้อยมากครับ หมั่นไส้ฟาร์มช้าคุณได้บิดแม่งเลยนะครับ <laughs> ชิ้นแรกของผมนะผมก็จะขึ้นเป็นFire Storm Bow นะครับ Fire Storm Bow เนี่ยหรือธนูฟาร์มเนี่ยมันทำให้เราได้การตีไวที่เยอะมากแล้วก็ได้ดูดเลือดด้วยนะครับแล้วก็ passive ของธนูฟาร์มเนี่ยมันออกทุกครั้งที่ Hayate โจมตีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะปาดาวกระจายตีธรรมดานะครับก็มันจะมีทั้งนกกระจิบที่ออกจะมีทั้ง Fire Storm Bow ที่ออกด้วยนะครับก็เลยเป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มันเป็นไอเทมที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพก rune ตีไวมานะเพราะว่าแค่มีของธนูฟาร์มเนี่ยก็ตีไวถึง150แล้วนะครับตาม combo ของ Hayate นะครับเห็นนะช่วงต้นครับ damage น้อยมากน้อยจริงๆครับ4นาทีแล้วครับก็ยังไม่มี score kill ยังไม่มี damage ไปทำอะไรเขานะครับ เราจะต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับต้องอดใจรอ อีกนานเลยแหละนะครับกว่าเราจะโหดนะครับตรงนี้ฮะก็พยายามลำไปครับช็อตเมื่อกี้ผมพยายามที่จะลำให้มันเฉียงออกขวานะครับเพราะว่าหากลำเข้าไปตรงๆเนี่ยถ้าแก๊กดูดขึ้นมาเนี่ยเราติดแก๊กแล้วเพื่อนเขาอาจจะมาซ้อนอะไรอย่างนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยพยายามดูสถานการณ์นะครับว่าลำแบบไหนถึงจะดีนะเพราะว่า Hayate เนี่ยโดนขัดตอน ulti บ่อยมากนะครับเพราะว่ามันเป็น ulti ที่ใหญ่แล้วก็เวลาใครเขาเห็น Hayate ulti เนี่ยเขาก็จะพยายามหา skill ขัดทันทีนะครับชิ้นแรกที่ผมจะออกนะครับอันนี้ผมออกเป็นน่าจะเป็น Talon นะครับต่อจาก Firestorm Bow รองเท้าตีไวแล้วเป็น Talon นะครับที่ออก Talon ตานี้เพราะว่ามันเป็นแกล็กนะครับแกล็กมันเลือดเยอะนะเวลาออก Talon มันก็จะคุ้มนะครับหรือถ้าเราไม่อยากได้ Talon เนี่ยเราขึ้นเป็น cri ก็ได้นะครับนี่ช็อตนี้ก็ ฆ่าแบบชิวๆนะครับนี่เราได้ Talon ละในช็อตนี้นะครับเราจะเริ่มเล่นได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มมี item ชิ้นที่3มี Talon ขึ้นมาเราจะเริ่มเล่นได้แล้วนะครับ เราจะได้ดูดเลือดจาก Fire Storm Bow ได้ดูดเลือดจาก Talon ด้วยนะครับ ฟาร์มไปก่อนฮะในตอนนี้ เลเซียตีมังกรครับเห็นไหมเวลาเราตี object นู่นนี่นั่นเลือดเด้งนะนิดนึงทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านเกมนี้ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะแต่ก็ยังคง concept เอาตีมี่มาช่วยฟาร์มเพื่อให้เรารวยนะครับเพราะว่า Hayate เป็นตัวที่ฟาร์มช้ามากแต่พอเราเริ่มมีของมาเนี่ยเราฟาร์มไวละนะครับผมก็พยายามดึงตังไปเรื่อยๆนะดึงตังไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนผมก็เล่นแบบชิลๆเลยแท็กทุกอย่างนะครับเจอหน้าอะไรก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับเพราะว่าถ้าเราไม่รวยเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ Hayate นะครับเราต้องรวยนะครับแต่นี่ผมใส่ rune Rampage มาครับ rune Rampage จะแผงฤทธิ์ก็ต่อเมื่อเราเริ่มขึ้น cri นะครับพอชิ้นต่อไปผมจะขึ้นดาบ cri แล้วนะครับพอผมได้ดาบ cri ดูสังเกตนะครับผม cri ขาวแรงมากเนี่ยผม cri ถึงแบบ500เลยนะครับเมื่อกี้นะครับแล้วดูตรงนี้ครับเวลาผมปานะครับเดี๋ยวรอดูว่าเวลาตอนผมขึ้น cri เนี่ยมันขึ้นเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บเขาลำครับปาว่าวไปนิดนึงนะครับเพื่อนโอ้โหช็อตนี้มั่วมากนะครับอย่าไปดูนะครับ <laughs> มันก็ต้องมีช็อตแบบมั่วๆบ้างนะ เล่น Hayate เนี่ยเป็นตัวที่เราต้องเล่นค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรเล่นให้มันแบบฉูดฉาดนิดนึงตัวมันแบบว่าทำอะไรได้เยอะนะครับหากเราเล่นแบบติ่มๆเหมือน carry ตัวอื่นเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ดึงประสิทธิภาพของ Hayate ได้ขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ครับตีธรรมดาไปครับแล้วก็ลูดครับ เราลูดแรงมากเลยนะพอเรามี Talon กับมีไอ้นี่ครับนี่ครับเห็นไหม บางทีผมไม่จำเป็นต้องลำให้มันเต็มดอกก็ได้นะครับเราลำแค่แบบยืดระยะเราแล้วเราปาท่าหนึ่งของเราก็ได้นะครับแรงใกล้ๆกันนะครับตอนนี้เนี่ยเราน่าจะตีไวถึง150แล้วนะครับเกิน150แล้วล่ะช่วงเวลนี้นะครับที่สำคัญเราต้องเก็บ stack ให้ครบ30ด้วยนะถ้าเราเก็บ stack ไม่ครบ30เนี่ยเราจะโอ้โหดูครับลำกระจุยกระจายครับคือช่วงนี้คือเราโหดมากนะจากการที่เราอดเปรี้ยวไปกินหวานนะครับ ทางของเราละทางของเราครับเราเผลอๆแป๊บเดียวเราได้คิวมา10ตัวแล้วนะ เพราะว่าช่วงต้นนี้เรา save มากเพื่อที่จะหาตังค์นะครับเนี่ยลูดปุ๊บให้สลิมโดนลูดทีเดียวตายเลยครับ ปุ๊บ dash ออกมาครับลำออกมาครับ จ่ายอะไรได้จ่ายไปก่อนนะ Hayate พยายามอย่ากัก skill นะครับบางทีแบบว่าเราใช้ ulti เคลียร์ creep ได้เราใช้ ulti ในการยืดระยะให้เราหนีได้ก็มันจะดีมากครับมันจะดีมากพยายามแบบอย่าห่วงเอ้ยไอ้เหี้ยกูยังไม่จ่าย ulti อะไรเงี้ยครับแต่ว่าข้อเสียในการเล่นป่าเนี่ย1ฟาร์มช้า2คือเราจะไม่มี skill ในการช่วยเหลือตัวเองนะครับเช่นเมื่อก่อนถ้าเราเล่นเลนเราเอา Purify ไป Flicker ไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่พอเล่นป่าเนี่ยเราต้องคำนวณดีๆว่าตรงไหนถึงไม่ถึงอะไรยังไงนะครับอันนี้ผมขึ้นเป็น Talon ให้ดูนะซึ่งปกติผมจะไม่ค่อยขึ้น Talon นะครับถ้าไม่เจอตัวเลือดเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมาครับอันนี้เป็น ธนูดูดเลือดครับดูจังหวะนี้ครับเห็นปะ ธนูดูดเลือดเนี่ยผมชอบมากเวลาเล่น Hayate ป่านะครับเพราะว่ามันดูดเลือดแรงนะครับเพราะเรามีทั้ง Fire Storm Bow มีทั้ง Talon แล้วถ้าเรามีธนูดูดเลือดด้วยเนี่ยเราดูดเลือดแรงมากเลยนะ ในจังหวะที่แบบว่ามีตัวเข้ามาล้วงเราอย่างเงี้ยทำให้เราแบบสามารถที่จะดูดเลือดสวนเข้าไปได้นะครับ เห็นไหมครับดูเลือดแรงมากเลยนะครับพอเรามี item 3ชิ้นนั้นนะครับดูแป๊บเดียวเลือดเราเต็มนะครับกลับมา fight ต่อได้เลยครับไม่ต้องกลับบ้านเกมนี้คือผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะผมมี Slick Sting แล้วด้วยนะครับ ผมขาย Talon แล้วก็มาขึ้นเป็นดาบแดงให้ทุกคนดูครับถ้าเป็นดาบแดงเนี่ยจะเป็นสายที่ผมเล่นประจำเพราะว่าผมชอบที่ว่ามันคริขาวแรงมากนะครับ สังเกตว่าเมื่อกี้เราคริขาว700นะครับเดี๋ยวพอมีดาบแดงมันน่าจะขึ้นประมาณ 1,100 ได้นะ แล้วคือคริขาว 1,100 เป็นอะไรที่แรงมากเลยนะ ปุ๊บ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 เนี่ยได้ดาบแดงนะครับ เกี่ยวปุ๊บลำตรงนี้ ทีมงานเดี๋ยวตัดช็อตนี้ทิ้งด้วยนะครับ <laughs> ลำเบ้าลำเบ้านะเป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับค่อนข้างที่จะเล่นสนุกเลยทีเดียวนะครับสำหรับไฮเตะป่านะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปข้อเสียคือมันฟาร์มช้านะครับแล้วก็ต้นเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอดใจรอได้นะครับได้พบกับความสนุกแน่ๆครับ แต่ข้อเสียก็มีอีกอย่างเนี่ยช่วง late มันไม่ได้โหดขนาดนั้นครับมันจะได้เล่นช่วงแบบช่วงกลางๆช่วง snowball อ่ะมันจะได้เล่นแบบเยอะมากๆเลยนะแต่พอเป็นอะไรที่มัน late แบบ late จ๋าๆอย่างเงี้ยครับหรือแบบ carry เขาแบบของตันๆแล้วเนี่ยเราจะสู้เขายากนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ ดูฮะดูตีครับเลือดเด้งปุ๊บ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  นี่ฮะสังเกต damage นะครับ damage เราเยอะมากครับพับพี่เรา14 17 kill แล้วนะ ปุ๊บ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 คาบ้านไปฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับไฮเตะป่านะครับเดี๋ยวเรามาทวน item กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ item ผมก็ออกเป็นธนูฟาร์มนะครับรองเท้าตีไวนะครับชิ้นที่3เนี่ยจะขึ้นเป็นดาบคริก็ได้นะครับจะขึ้นเป็น Slick Sting ก็ได้หรือจะขึ้นเป็น Talon ก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยนะครับแต่อย่างเกมนี้ผมขึ้นเป็น Talon ไปก่อนเนาะชิ้นที่4ผมขึ้นเป็นดาบครินะชิ้นที่5ผมขึ้นเป็น Slick Sting นะครับแล้วก็ชิ้นที่6ผมขึ้นเป็นธนูดูดเลือดนะครับ อันนี้มีน้องบอกว่าอยากเห็นพี่25นี่ครับลำไปลูดปุ๊บได้1ตัวฮะ อันนี้แต่นี่เป็น15นะพยายามที่จะฆ่าโอ้โหแต่โดนดึงไว้ก่อน แล้วก็ดูดเลือดสู้เห็นไหมครับเราได้เก็บได้2ครับเห็นไหมช็อตที่เหรอมีธนูดูดเลือดอ่ะโคตรสำคัญเลยนะแบบมันช่วยเราได้เยอะมากเลยนะครับ อันนี้นี่ผมลองนะครับผมเอาแบบว่าขายรองเท้าทิ้งเนี่ยขึ้นดาบสายฟ้าดาบสายฟ้าเราขึ้นไม่ได้นะตอน late ๆนะครับเพราะว่าดาบสายฟ้าเนี่ยช่วยเพิ่มในการวิ่งเร็วด้วยนะครับทำให้เวลาไม่มีรองเท้าแต่มีดาบสายฟ้าเนี่ยก็เราไม่ได้วิ่งช้าขนาดนั้นนะครับวิ่งช้าอยู่แต่ก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นแล้วดูรูดนะครับรูด creep ทีละพันนะครับ damage ม่วงอีก1,000ครับคือตอนนี้คือเราแรงมากนะครับแรงมากนะครับแล้วดูตอนเอาก๊อตนะครับนี่โอ้โหดูขี้ขาวขึ้น นี่แป๊บเดียวนะเอากับตีวิ2คนคือแป๊บเดียวเองนะครับแรงมากๆนะครับเพราะว่ามันได้ damage จากหลายส่วนมากเลยนะตอนนี้ครับพยายามที่จะโชว์แน่เลย อ๋อไม่ครับปล่อยกะปล่อยกะแกล้งฟอร์เรนนะครับให้ฟอร์เรนตายครับเห็นไหมเราแรงมากเลยนะ เอา3ทางก่อนฮะ ตีมี่ชุบสวยครับป๊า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 บ คือเกมมันนำแล้วเนาะจะทำอะไรก็ได้เกมนำทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่เดี๋ยวมีช็อตนึงจะน่าเกลียดมากๆนะฮะ แต่ช็อตนี้รู้สึกว่าผมจะให้น้องตีมี่ผมอยากจะรำ5มั้งอยากจะรู้ว่าเราแรงขนาดไหนนะครับ ผมให้ตีมี่ไปแทงก่อนนะครับไปแบบเสียชีวิตก่อนหนึ่งชีวิตนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรารอพอเขาจ่าย skill หมดนะครับแล้วเราเดี๋ยวเข้าไปรำครับจังหวะนี้ดู ปับ ฟึบ ตายไม่หมดนะครับแต่เจ็บเยอะอยู่นะเจ็บเยอะอยู่นะครับจริงๆถ้าเป็น fight จริงๆแล้วเราเข้าพร้อมเพื่อนแบบนี้นี่ก็คือเราค่อนข้างที่จะสร้าง Impact ได้เยอะแล้วนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะเอาไฮเตะป่าไปเล่นนะครับก็สามารถที่จะเล่นได้แต่แนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะมีคนช่วยฟาร์มเล่นกับเพื่อนกด5อะไรอย่างเงี้ยนะครับน่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะว่าหากเอาไปเล่นใน rank ปกติเนี่ยอาจจะโดนด่ากันได้นะครับก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันสำหรับรายการเล่นอย่างเป็ดนะครับผม EP หน้าจะเป็นตัวอะไรเป็ดจะเอาสไตล์การเล่นของเดอะเป็ดแบบไหนมาให้ทุกคนไปลองเล่นอีกนะครับก็รอติดตามรับชมได้นะครับ